จานพันยิงตรงนี้ เจ็ดเค ข้ามคานไปไกล
Subscribe to my channel.
บอล พี่น็อต น็อตออกซ้ายไปที่เอฟ ทางทานเท่านี้ เอฟแกะเข้ากลางมาตู ตูมาที่บอล ขวามาที่น็อตอีกทีเบิ้ลไปที่ปืนกับบอล ออกซ้ายไปเอฟ เอฟมองไกลทะลุทางซ้ายพี่โบ ยิงเลยลูกนี้โอ้โหต่อยังตรงตัวต่อเปิดลูกนี้ ใช้เลยใช้เลยครับใช้เลยอันนั้นตรงนั้นใช้ได้หมดน้ำเนิ้มกินได้เลย กัปตันออนตรงนี้จะมาไม่ได้ ไอ้เหี้ยกัปตันออนใช้พลัง สุดยอด โอ้โหลูกนี้ เออกินเลยกล้วยกินเลย ลูกละห้าสิบ หยอกหยอกหยอกใครหิวกินกล้วยได้เลยนะครับ กล้วยเยอะกล้วยเยอะ ไอ้สรุปว่าอัดแล้วอัดแล้ว อัดแล้ว เอฟโอ้นี่ไม่เข้าใจกันตั้มแทงบอลไปจานพันไปแล้วยังเควิ่งไม่ทันพวกนี้ คือหลังมาพี่โต้ง พี่โต้งมา เบิร์นมาที่พี่โบ พี่โบออกขวามาที่น็อต น็อตเบิ้ลเข้ากลางไป ตูพี่โบ พี่โบหลอกอ่ะยังติดที่ตั้มอยู่ เออคืนหลังไปที่ต่อสวยงาม ต่อเปิดกลางมาติดที่น็อตโอ้โหน็อตตัดบอลไม่ได้น็อตออกซ้ายพี่โบ พี่โบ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 รออยู่รออยู่ ตู น็อต กลับมาตู ตูจะบอลลั่นไปนิดนึง พี่บอล น็อต เปิ้ลมา เปิ้ลกลางมาไม่มีใครครับลูกนี้ หวานเจี๊ยบ ลูกออกไป ตอนอ่อนเบิร์นลูกนี้โอ้เกือบเกือบสั้นไปเป็ดได้บอลอยู่ เป็ดกระชากไป เป็ดยังได้เป็ดหมุนไปเนี่ยยังไปได้อยู่เปิดตรงนี้โอ้โหจานพันบอก ไม่ทันไม่ทันตรงนี้ พี่ตู่ ออกซ้ายไปที่น็อต น็อตมาทางขวาที่บอล บอลที่พี่โบ พี่โบมอง เดี๋ยวเข้ากลางไปทะลุช่องไปทางซ้ายยังติดที่เป็ด สกัดประโดนตั้มออกไป เอฟเปิดเข้ามา เปิดเข้ามาตรงนี้ยังได้อยู่ ที่ตี ตีเปิดมาพันพันคือบอลไว้ตียังได้ตีกระชากไป ตีห้อยสองสามสี่ห้า เปิดกลางมาเอาน็อตตัดไปได้ เปิดทะลุช่องยังติดติดตามอยู่กัปตันออนยิงแม่งเลยเฮียอะไรกันวะเนี่ยโอ้โห ยิงแม่งเลยกัน ต้องเขียนบอลขึ้นมา มาที่ตู่ ตัวขวามาบอล เบิ้ลกลับไปที่พี่โบ พี่โบไปซ้ายที่น็อต น็อตเข้ากลางมาตู่แตะลูกนี้สวยกลับไปน็อตอีกทีน็อตเปิดออกขวามาตรงนี้บอลเบิ้ลไปที่น็อตอีกทีนึง ล็อกไปลูกนี้เหมือนจะไปได้จะไปได้อยู่ออกไปซ้ายถอด F F ล็อกตรงนี้ติดอยู่ครับ F เปิดกลางมาอ้าวตีกลับมาไม่ได้ตีกระชากมาแล้ว โอ้ยพี่โบตัดไปได้ลูกนี้ พี่โบยิงเลยลูกนี้ต่อเซฟไม่ได้ F F เข้ากลาง เกือบถูกตัดได้นี้ น็อตอ้าววันนี้โอ้ยังได้อยู่ตู่ ตู่ครึ่งหลอกไปตรงนี้ จิ้มออกไปได้ มา น็อต น็อตยังไงออกมาที่บอล ออกขวาไปตรงนี้ที่ F หลุดไปแล้ว F เปิดเข้าไปฉลับออกหลัง ได้เตะมุมไป เอฟจะเปิดเข้ามาเปิดเรียกเข้ามาตรงนี้มาเอาพี่น้ำตัดได้เข้าขาพัน ตีเก็บบอลได้ ตีแทงกลางไปลูกนี้ไม่มีใครครับโอ้ยคนละรูไปคนละรูครับผม โบ ไปที่น็อต น็อตล็อกไว้ก่อนขึ้นหลังมาพี่โบ พี่โบมองอยู่ไม่มีใครทำทางพี่โบดึงไว้กลับไปน็อตอีกทีนึง น็อตยิงเลยลูกนี้ต่อเซฟได้ลูกนี้เอาคุกคิกคุกคิกตู ตอนนั้นอ่อนได้บอลอยู่ ยกขึ้นมา ไม่มีใครครับผม พี่โตเปิดกลับมาอีกทีนึง เอฟจับบอลไว้กัปตันอ่อนไล่โอ้โหกัปตันอ่อนไอ้ที่ตกใจเลยกัปตันอ่อนไล่ เอา เป็ดยังจับไม่ได้มาที่ตี ตีบอก ใจเย็น อ่อนได้บอลโอ้โหจับบอลจะจะพลิกกลับ ไม่ยอมเบิ้ล เอฟไปแล้วไปทางซ้าย น็อตเบิ้ลกลับมาเอฟอีกทีนึงโอ้โหไม่ทัน ลูกนี้ไม่ทันจริง
Subscribe to my channel.
ตีเปิดไปอ่อน เบิ้ลมาเป็ด อ่อนรับบอลไป เอาขึ้นไปตี อ่อนเด็กเคติดที่ตู ตูหลอกมาทางขวาเอฟเบิ้ลไปโอ้โหย้อนหลังหมดเลย เป็ดได้บอลอยู่ เป็ดเข้ากลางมาที่ต่ออ่อน อ่อนล็อกสวย มาที่เป็ดทีนึงเป็ดลูกนี้สวยแล้วโอ้โหเป็ดไม่ยิงด้วยลูกนี้ เป็ดจะจ่ายให้พันลูกนี้โอ้โหลูกเป็นคนดักไว้แล้วอ้าวพี่โบลูกออกไปเฉย อ่อนได้บอลตรงกลาง ออกชากไป ออนไม่มีใครเติมออนคืนหลังไปก่อน ตี เดี๋ยวพี่ตั้ม เข้ากลาง พี่โบ เอามาที่ F F ประชากไปแล้ว F ล็อกประชากไปอีกแล้ว ยังเอาไม่อยู่ ตามตาติดอยู่ ลูกนี้ตู่โล่งๆเลยลูกนี้จับบอลล็อก ยึกยักโอ้โหเรียบร้อย โอ้ครับผมเรียบร้อย เป็ด แทงกลางอ่อน ไปที่ตั้ม ดูบอลไปก่อนโอ้โหติดพี่โบ เป็ดชากไปอยู่สวยครับเป็ดตรงนี้โอ้ยลูกนี้ไม่ไหวกัปตันอ่อนบอกไม่ไหวลูกนี้ ดูได้บอล แทงมา F ไปพี่โบ ออกซ้ายไปพี่ตู ตูคืนมาให้ F อีกทีออกขวามาน็อต วันนี้น็อตยิงลูกนี้โอ้โหจับบอลลั่นไปหน่อย น็อตน็อต เปิดเข้ามาที่ตูตูกลับไปที่น็อตอีกที อ่ะติดที่ตีตีลื่นลื่นระวังระวังระวัง ลื่นลูกนี้ มาที่บอกพี่บอเบิร์น กัปตันอ่อนเด็กเช่ทำอะไรวะเนี่ย น็อต พี่โบเลี้ยงตัดเข้ากลางไป ไม่มีใครเติมออกซ้ายไปตรงนี้เอฟเปิดตรงนี้โอ้โหไม่มีใครชาร์จ โอ้ตอนตอนนั้นไม่ไหวแล้วพี่โบบอกว่าตัดบอลไม่ได้เฉยเลยเอฟตรงนี้เอฟล็อกเข้ากลางเอฟล็อกเข้าไปแทงมาตรงนี้ต่อสกัดไม่ได้ บอลตัดไปอีกทีนึง ต่อพี่โบ โอ้พับสนามแล้วนี่พับสนามเลย พี่โบออกขวาไปตู ตัวพี่โบ พี่โบทะลุติดตั้มอีกทีนึงสวยงามตรงนี้ ไปที่เอฟทะลุไม่ติดไม่เข้าอีกแล้วพี่โบแทงกลางมา น็อต ยังเสียเวลาอยู่นิดนึงเอาคุกคิกคุกคิกเป็ดตัดไม่ได้มาที่ออน ทะลุไปโอ้โหติดอีกแล้ว เปิดลูกนี้โอ้โหเข้ามือพี่โต้ง ครับบอลโต้กลับมาแล้ว เชิญโอ้โหติดตีตีอยู่ เป็ดกระชากไปเป็ดให้ตีเอาละครับตีลูกขึ้นมา ทะลุไม้ออน ยังจับได้ ออนกลับมาตี ตีไอ้เหี้ยสุดยอดลูกนี้โอ้โหเห็นก็ว่าเข้า เข้าข้าง โอ้โหลูกนี้น่าเข้าเกิน พี่โบเปิดยาวนี้แค่โกตัวตัวเตี้ยด้วยโอ้โหเกือบโดนหมดเวลา
Subscribe to my channel.